สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว มาพบกับคุณครูแอมคนเดิม ถ้ามาเจอคุณครูแอมแปลว่าวันนี้คุณครูแอมจะมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ และผู้ปกครองได้เรียนรู้ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ตัวเลขหรือว่าคณิตศาสตร์นั่นเอง เมื่อ2คลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขแล้วก็จำนวนแต่ละจำนวนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแอมมี เอ๊ะ เด็กๆ เห็นอะไรตรงหน้าคุณครูแอมไหม วันนี้คุณครูแอมนะคะ มีรูปทรงเรขาคณิตจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จัก แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักรูปทรง คุณครูแอมมีเพลงมาให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ร้องไปพร้อมๆกับคุณครูแอม เดี๋ยวรอบที่1คุณครูแอมจะร้องให้ฟังก่อนนะคะ ชื่อเพลงว่ากลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถร้องไปพร้อมๆกับคุณครูแอมได้เลย แล้วก็สามารถคิดท่าทางที่เป็นวงกลม ไม่จำเป็นต้องเป็นกลมแบบนี้ อาจจะเป็นกลมแบบนี้ แล้วแต่เด็กๆเลย หรือว่าสี่เหลี่ยม อาจจะไม่ใช่เหลี่ยมแบบนี้ อาจจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ ให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันคิดท่าทางได้ตามได้เต็มที่เลยนะคะ เรามาร้องกันเลยนะ 1 2 3 กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยจากในเพลง เด็กๆลองสังเกตซินึกว่ามีรูปทรงอะไรที่อยู่ในเพลงบ้าง ซึ่งเป็นรูปทรงที่เด็กๆสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลย รูปทรงที่1ที่มีอยู่ในเพลง คือรูปทรงอะไรคะ เก่งมากเลย วงกลมใช่ไหม เอ๊ะ แล้วของที่อยู่ตรงหน้าคุณครูแอม รูปทรงไหนนะ เป็นรูปทรงวงกลม ใครรู้บ้าง อันนี้ใช่ไหม ถูกต้องแล้วค่ะ นี่เลย เป็นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ เรียกว่าทรงกลม เด็กๆพูดสิ ทรงกลม โอเค เห็นไหม ทรงกลมก็คือจะกลมไปทั้งหมดเลย ไม่มีส่วนไหนที่เป็นเหลี่ยมเลยนะคะ แล้วจากในเพลงมีอีกหนึ่งรูปทรง ใครรู้รูปทรงเหลี่ยมนั่นเอง แต่คำว่าเหลี่ยมในที่นี้ในรูปทรงเลขาคณิตมีหลายเหลี่ยมมากเลย เริ่มจากรูปทรงสามเหลี่ยม สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าของคุณครูแอม เด็กๆเห็นไหมว่ามีรูปทรงอะไรที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม มีสามเหลี่ยมเล็กอันนี้ เห็นไหมคะ เรียกว่าสามเหลี่ยม ต่อไป ถ้ามีสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ก็จะต้องมีเท่าไหร่นะ ใครรู้บ้าง สี่เหลี่ยมนั่นเอง รูปทรงอันนี้นะคะ เรียกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยม เด็กๆลองพูดตามสิคะ สี่เหลี่ยม ต่อไปรูปทรงที่อยู่ตรงหน้าคุณครูแอม นอกจากจะมีทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ก็ยังจะมีนี่สีส้มนี้เลย รูปทรงกรวย พูดสิ ทรงกรวย เก่งมากเลย แล้วอันนี้ล่ะคะ รูปทรงอะไรเอ่ย รูปทรงกระบอก เด็กๆลองพูดสิ รูปทรงกระบอก เก่งมาก ทรงกลม มีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงกรวย ทำไมเราถึงเรียกว่าสี่เหลี่ยม เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆเห็นไหม นี่ สี่เหลี่ยมจะมีเหลี่ยมอยู่ที่แต่ละมุมด้าน เราเรียกสี่เหลี่ยมเพราะว่ามีทั้งหมด4มุม เด็กๆลองมานับกัน 1 2 3 แล้วก็ 4 เราเลยเรียกว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นสามเหลี่ยม เพราะอะไรทำไมถึงสามเหลี่ยม เพราะว่าเขามีเหลี่ยมทั้งหมด3มุม มี 1 2 แล้วก็ 3 เด็กๆลองสังเกตซิ รูปทรงที่ครูแอมนำมา เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่คิดว่ารูปทรงเหล่านี้สามารถพบเจออะไรจากสิ่งของอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณครูแอมหยิบทรงกลม เด็กๆลองมองไปซิว่าในบ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงกลม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไหนใครหาเจอแล้วบ้างคะ เจอแบบคุณครูแอมหรือเปล่า ปึ๊บ นาฬิกานั่นเอง เห็นไหม นาฬิกาก็เป็นรูปทรงกลม หรือว่าจะเป็นพี่พระอาทิตย์ เด็กๆเห็นพี่พระอาทิตย์ที่อยู่ข้างหลังคุณครูแอมไหม หรือว่าพี่พระอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่ทุกวันก็เป็นรูปทรงกลมเหมือนกัน ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม สิ่งของในบ้านเด็กๆลองหาซิ จอโทรทัศน์ ทีวี หรือว่าเครื่องคิดเลข ก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ใช่ไหมคะ นอกจากรูปทรงที่คุณครูแอมนำมาให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายรูปทรงที่คุณครูแอมไม่ได้กล่าวถึง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้คุณครูแอมนำรูปทรง ที่เด็กๆควรรู้จักในเบื้องต้นนำมาให้เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้ แล้วก็เล่นเกมค้นหาสิ่งของต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่มีรูปร่างคล้ายรูปทรงนะคะ เห็นไหมคะว่าถึงเราจะอยู่ที่บ้าน แต่คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถช่วยคุณครูในการสอนเด็กๆ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่พบเจอในชีวิตประจำวันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแอมจะลาไปก่อน แล้วก็เราจะมาเรียนรู้คณิตศาสตร์ในคลิปหน้า แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ